ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะผมจะมาทำทีมระดับ เอส อาร์ นะครับ แล้วก็ test ลง ข่าวลับระดับ สิบ นะครับ ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับว่าผู้เล่นใหม่นะครับ สามารถปั้นตัว ธรรมดามาเล่นได้ไหมนะครับ จริงๆมันทำได้นะครับ ขึ้นอยู่กับมิตามะแล้วก็ combo ทีมด้วย นะฮะ เดี๋ยววันนี้จะมา test ให้ดูนะ แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพาไปดูมิตามะก่อนนะครับ อันนี้จะขอเซตทีมไว้แป๊บนึงนะ เริ่มไว้แล้วก็ยอมนะครับ ทีมจะเน้นถึกๆนิดนึงนะครับ หลักๆก็คือสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ย ถ้าหากว่าใครที่ยังไม่ได้ผ่านด่านใช่ไหม เราสามารถปั้นทีมพวกเนี้ย มาเล่นเพื่อเอาของรางวัลนะครับ ในขั้นแรกได้ก็คือแบบเหมือนล่ารางวัลนั่นแหละนะฮะ เพราะงั้นเนี่ยเดี๋ยวผมจะลองพา test ดูนะครับ เอาด่านที่มัน คิดว่าไหวแล้วกันนะ มันอาจจะไม่ผ่านทุกด่านนะครับ แต่ว่าหลักๆเลยก็สามารถเล่นตั้งแต่ด่าน หนึ่งถึงเก้า หรือว่าด่านสิบ ได้นะครับ แต่ว่าบางด่านก็จะมีเงื่อนไขของมันเนาะ เราก็ต้องจัดทีมเฉพาะไป เดี๋ยววันนี้ผมจะ test อ่า test ด่านที่ค่อนข้างจะยากๆนิดนึงแล้วกันเนาะ ไม่ ไม่ยากมากแต่ก็ระดับหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกว่าด่านไหนที่สามารถสู้ได้นะ เอาด่านนี้แล้วกัน ด่านแวมมาค่อนข้างจะยากประมาณหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่ได้ง่าย ไม่ได้ง่ายเกินไป แล้วก็ไม่ได้ยากมากกลางๆแล้วกันเนาะ อ่า เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวพาดูทีมนิดนึงนะทุกคน ซึ่งเดี๋ยวองค์เมียวเนี่ย เราอาจจะใช้เป็นเซเมก็ได้ หรือว่าเป็น น้อง เนี่ยจริงๆใช้ได้หมดทุกตัวเลยนะ แต่ผมชอบชอบ คังอูระนะกับกับเซเมนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นเซเมแล้วกันเพราะว่าทีม buff เนาะ ส่วนในเรื่องของตัวละครนะครับ ปึ๊บ เอส อาร์ นะครับ ตัวละครนะ ตัวแรกจะเป็นคุจิระนะครับ ผมจะใช้เป็น speed นะ ทีม speed แล้วก็คีร้อยนะครับ จริงๆมิตามะไม่ต้อง full ขนาดนี้ก็ได้ เพราะว่าคุจิระเราหลักๆจะเป็นตัวที่เอาไว้ตีแจมนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ อ่าเป็น damage เวลาเราตีแจม แล้วก็ buff ทีมนะครับ แล้วก็แจกโล่ให้เพื่อนด้วยสลับไปสลับมานะครับ ตัวนี้จะใช้ mana เปลืองนิดนึง อ่าใช้ลูกไฟนะครับ ลูกไฟนั่นแหละติดมา <laughs> โอเค ส่วนตัวต่อไปจะเป็น อ่าน้องนกฮูกนะครับ ตัวนี้ใส่เป็น แมวกวักก็ได้นะ เพราะว่าเผื่อไว้แบบเพิ่มไฟได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแจกไฟแล้วก็ save เพื่อนได้นะครับ skill น้องเนี่ยเวลาใช้เล็งตัวไหนเนี่ย ตัวนั้นจะเป็นอมตะ นะครับ จนถึงจนกว่าจะกลับมาถึง turn น้องนะครับ ตัวต่อไปนะจะเป็นน้องกล่องนะครับ จริงๆผมเอาน้องกล่องมาเพราะว่าน้องจะเป็นตัวที่ save เพื่อนได้ตอนที่ใกล้ตาย แล้วก็ เอาไว้แจกโล่แบบฟรีๆนะครับ ไม่ต้องใช้ไฟมาก เออตั้งเป็นตีธรรมดาก็ได้นะ เราจะใช้ skill ก็ต่อเมื่อแบบเอ้ยทีมใกล้จะตายโดนโจมตีหมู่ใกล้ตายอะไรอย่างเงี้ยค่อยใช้ skill save เอาก็ได้นะครับ หลักๆจะเป็นเน้นเลือดนะสำหรับตัวน้อง แล้วก็เป็นวาลีเอาไว้ อ่าเปิดเปิดเกมมาแจกโล่ให้เพื่อนนะครับ ตัว damage หลักของเราจะเป็นน้องไก่นะครับ น้องไก่ มิตามะจะเป็นตามนี้เลย อ่าฮารินะครับ เป็นอะไรก็ได้นะ แต่ว่าเน้นตีธรรมดานะครับ น้องจะเป็นตัวที่ตีธรรมดาไม่ใช้ skill นะครับ จะใช้ skill น้อยมากนะครับ แล้วก็ถ้าหามิตามะบอสสักสองเม็ดตรงนี้มาแปะได้ก็จะดีนะครับ เพราะว่า damage น้องค่อนข้างจะเน้นโจมตีหลายฮิตนะครับ เพราะงั้น อ่าใส่ฮาริกับ combo เนี้ยค่อนข้างจะแรงนะครับทำให้ได้คีร้อยนะ แล้วก็ส่วน cri damage ไม่ต้องสูงขนาดนี้ก็ได้นะ อันนี้ผมจะทำไว้ test เฉยๆนะครับ จริงๆ อ่า อันนี้ปรับแล้วนะ เออ พยายามจะทำให้คีร้อยแล้วก็ cri damage ที่สองร้อยแต่ว่ามันก็ยากนิดนึงเนาะ เพราะว่ามิตามะไอ้ตรงเนี้ยผมมีจำกัดนะครับ มิตามะบอส เออ ก็คือคัดคัดแต่อันแรงๆมา มันก็เลยใส่ได้แบบนี้เนาะทุกคน โอเค สามารถจริงๆอ่ะ damage cri damage สามารถน้อยกว่านี้ก็ได้นะแบบสักสองร้อย หนึ่งร้อยแปดสิบอย่างเงี้ย ก็ได้ แต่เพียงแต่ว่ามันจะต้องตีนานขึ้นแค่นั้นเองนะครับ หลักๆก็น่าจะชนะเพราะว่าทีมเรายืนอยู่ได้นะฮะ และตัวสุดท้ายก็เป็นน้องฮิโยริโบนะ ฮิโยริโบจะเป็นตัวคอยแจมนะครับ ไม่ใช่คอยแจมดิ คอย heal นะครับ heal แจมเพื่อนเวลาเพื่อนโดนตีนะครับ จะเป็นตัว save ได้ดี เพราะงั้นทีมเรามีแต่ save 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 แล้วก็เอาตัว damage เป็นตัวเดียวก็คือน้องไก่ นะฮะ ฮิโยริโบก็คือเล่นเป็นมิตามะสายเลือดแล้วก็คีร้อยได้เลยเนาะ มิตามะเนี่ยจะเป็นสายอ่า เป็นเขาเรียกพฤกษาก็ได้นะ ที่เน้น heal เลยก็ได้ อันนี้จะเป็นเทคอนเอาไว้กระโดดไปช่วยแจมนะครับ ช่วยรับ damage ก็ได้ แล้วแต่คนเล่นนะ อันนี้ได้หมดเลย หรือว่าจะเป็นนกฟ้าก็ได้นะ ช่วงเปิดเปิดเกมมาได้ลูกไฟอย่างเงี้ยก็ถือว่าดีนะนะครับ อ่าแล้วแต่คนเล่นนะครับ แต่หลักๆทีมประมาณนี้แล้วใส่มิตามะประมาณคล้ายๆแบบเนี้ยนะครับ ค่อนข้างจะดีหลักๆตัวที่ fix เนี่ย มิตามะก็ค่อนข้างจะเป็นน้องไก่นะครับ ก็คือตัวนี้ ประมาณนี้ถือว่าจะดีนะครับ ควรจะ fix แบบนี้ นะฮะแล้วก็อ่า น้อง เรียกว่าน้องนกฮูกนะ นกฮูกแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่าสองตัวเนี้ยที่เหลือก็แล้วแต่คนชอบเลยนะ เดี๋ยวมาลองดูว่าเป็นยังไงนะครับ ผมจะตั้งให้น้องกล่องเป็น skill โจมตีธรรมดาแล้วก็น้องไก่นะไม่ใช้ skill นะครับ ส่วนน้องนกฮูกเนี่ย เราจิ้มมาที่น้องไก่ไว้นะครับจิ้มให้มันขึ้นสีเขียวๆข้างบนแบบนี้นะครับเวลา auto นะ เพราะว่าเนี่ยเวลาน้องไก่ตีไปแจมเห็นปะตีทีเห็นปะตายไปตัวหนึ่ง เนี่ยตายตายได้เลยเห็นปะแล้วทีมเราก็จะมีโล่ป้องกันนะครับมีตัว heal ไว้อะไรเงี้ยค่อนข้างจะดีนะทุกคน เนี่ยอึดมากเลยเห็นไหม โล่ยังไม่แตกเลย แต่ว่าถ้าเกิดทีมมีฝ่ายเบาขนาดเนี้ยเราสามารถเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนน้องไก่เป็น skill ก็ได้นะให้น้องไก่ตีหมู่ไปเลยนะครับช่วง wave สอง wave แรกอะ่ะเพราะว่า damage damage หมู่จะอยู่ที่น้องไก่นะครับ skill ที่สามเป็น skill damage หมู่ได้ อ่ะเดี๋ยวรอดูนะครับ รอกบใช้ skill แป๊บหนึ่ง จริงๆ turn แรกออกมาเราน่าจะใช้น้องไก่ตีตีหมู่ไปเลยนะครับ เพราะว่ามันจะช้า หรือใครรอได้ก็กด auto อย่างเงี้ยแล้วก็รอชนะเลยก็ได้นะ เออ แล้วแต่คนจะชอบนะครับ วิน้องไก่ ไม่พอนะครับ ไฟไม่พอ เนี่ยมันถึงต้องมีนกฟ้านะครับ เพราะงี้แหละ แล้วก็ฮิโริโบเราปิด skill ไว้ก่อนก็ได้เนาะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ต้องการฮิวมากนะครับ เห็นปะเลือดเรายังไม่ลดเลย เอาไว้ค่อยฮิวตอนหลังก็ได้เนาะ เราจะเปิด skill แค่คุจิระตัวเดียวนะครับ แล้วก็น้องนกฮูกก็ได้นะครับ มันก็จะ save ไฟได้เยอะเลย ปึ๊บ เนี่ยเห็นว่าเวลาน้องนกฮูกใช้ skill ปึ๊บเนี่ย จะได้ไฟไฟขึ้นมาเพิ่มนะครับ เดี๋ยวรอน้องไก่ skill หน่อย น้องไก่ skill นะครับ ค่อนข้างจะแรงนะ ปุ้มเห็นปะเก็บเกือบหมดเลย เนี่ยนะครับ แล้วเราก็สามารถรับ damage ได้อยู่นะ เห็นปะต่อให้ไม่ใช้ไฟเนี่ย น้องฮิริโบก็ยังฮิวได้อยู่ อืม วิเนี่ย ต่อให้เราโดนซีซีนะทุกคนก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าน้องฮิริโบก็คอยฮิวได้นะครับ เนี่ยคือข้อดีนะ อ่ะกลับมาแล้วฮิริโบปึ๊บหาย มันอาจจะนานนิดนึงนะทุกคนสำหรับช่วงแรกนะครับ แต่ว่าทีมเราไหว ถ้าหากว่าใครรู้สึกว่าเอ้ยทีมผมแข็งแล้วทีมผมไหวแล้วเนี่ย ก็สามารถเอาน้องกล่องออกไปได้นะ น้องกล่องที่อยู่ตรงกลางนะครับ ตรงกลาง เนี่ยตรงกลางเลย เอาออกไปได้แล้วใส่ damage หมู่เข้ามาอีกตัวหนึ่งก็ได้นะ แล้วแต่คนนะครับ แล้วแต่คนชอบโหแต่แต่อันนี้ speed เราต่ำแฮะ เนี่ยเห็นปะพอเรามีอ่าตัวที่มีวาลีอย่างเงี้ย เปิดต้นเปิดมาปุ๊บเราก็จะมีโล่กันกัน damage ได้นะครับ ก็จะ save ได้ประมาณหนึ่งโหเขาก็มีโล่แฮะ ต้องปล่อยเขาเล่นก่อนเนี่ย ไม่งั้นเขามีโล่กันนะครับ เหมือนเดิมนะเล่นเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าหากว่าทีมไหนเนี่ย ที่เขามีเขาเรียกว่าอะไรอะถ้าทีมไหนเขามีตัวชุบชีวิตตัวฮิวอย่างเงี้ยเราก็ต้องฆ่าตัวนั้นก่อนนะอ่ะอย่างตีนี้น้องไก่ฟึบเข้าไปหายไปหนึ่งตัวนะครับสองตัว เห็นปะถือว่าแรงนะ ดูถูกไม่ได้นะครับ แต่ว่าด้วยความที่มอนมันบางนะครับ เราสามารถเปิด skill สามน้องไก่ได้เลย ให้น้องไก่ใช้ skill ได้เลยนะ เพราะมันมันบางมาก เราต้องการความเร็ว อืมแต่ถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายเริ่มถึกเงี้ย เราก็ใช้ skill เดี่ยวตีดีกว่า ก็จะแรงกว่านะฮะ นี่คุจิระไปแจมนะครับ เอาเปลี่ยนเป็นโล่แล้ว ปิ้ว เรียบร้อย หายไปหนึ่งตัว อ่า เหลือตัวเดียวอย่างนี้ผมก็เปลี่ยนเป็น skill หนึ่งเลยน้องไก่ เอาไว้เล่นนะครับ ปึ๊บได้ไฟมาได้ไฟเพิ่ม ตอนนี้ไฟเต็มแล้วเห็นปะขนาดเราไม่มีไม่มีตัวไฟเลยนะ มีแค่นกฮูกตัวเดียวนะเนี่ย เนี่ยรอบนี้เราต้องฆ่าฮิโอริโบก่อนแล้วก็จิ้มไว้เลยนะครับ เนี่ยตัวตัวที่สองนะครับ จากทางด้านซ้ายมือนะครับ อีกฝั่งเนี่ย เพราะว่าตัวนี้จะเป็นตัวชุบชีวิตนะ เราต้องฆ่าตัวนี้ก่อน อืม ผมก็จะเอาน้องไก่ให้ไปฆ่าน้องนะครับ เล็งไว้ อุ้ยโดนตัดเลือดทุกคน ก็จะฮิวยากหน่อย โอเค เซเมนี่เอา skill โล่มาก็ได้นะ เอาโล่กับ buff damage มานะครับ จะดีกว่า โอ้ขนาดตีขนาดนี้
一撃で決める気だよ。集中してよ。
ปิ้ว ปิ้วปิ้วปิ้วเห็นปะข่วนเกือบตายเห็นปะสอง combo นี้ สุดๆไปเลย
大丈夫。私がいる。みんなに託します。虹が出るまでもう少し。大丈夫。
คุจิระ
私がいる。
อือหือ แจกโล่เอาไว้กันกันทีมไม่ดีนะ แล้วฮิโอริโบก็คอยฮิวนะครับ ช่วงที่เรามีโล่แบบเนี้ย น้องไก่นี่ถือว่าแรงนะ เดี๋ยวรอ stack น้องครบก่อน เพราะว่าน้องจะตีธรรมดาละ เพิ่มจำนวนตามจำนวนขนไก่นะ เดี๋ยวรอน้องเก็บ stack นิดนึง เนี่ยน้องไก่เราก็จะ save ชีวิตไว้นะครับ ไม่ตายหรอก เพราะว่ามีน้องนกฮูกกันไว้อยู่ พอน้องนกฮูกตายปุ๊บก็ฮิวฮิโอริโบก็มาคอยแบบฮิว ฮิวต่อ ปุ๊บ ตายไหมไม่ตายนะครับ ตีจนกว่าจะตายทุกคน นี่ไม่โดน damage ไม่โดนนะครับ มีทั้งโล่ มีทั้งฮิวนะครับ มีทั้งตัว save ทีมเราตายยากนะครับ แต่สำหรับบางทีมเราก็จะแพ้นะ อย่างทีมที่แบบ ที่มันลด cap เลือดอะไรอย่างเงี้ย ปิ้วตีธรรมดา
一撃で決める気だよ。
โอ้น้องไก่เราโดน turn ไปถึงไหนเนี่ย
心配しないで。私がみんなを守る。
อืมฮิโอริโบเขาฮิวแล้วอะ
虹が出るまでもう少し。大丈夫。
เนี่ยถ้าเกิดว่ารู้สึกว่าเอ้ย damage มันไม่พอมันไม่ไหวก็เอาตัว damage มาเพิ่มอีกตัวหนึ่งก็ได้นะ เพราะว่าน้องกล่องเนี่ยก็เป็นตัวมามาเสริมไม่เฉยเนาะ เราสามารถเปลี่ยนได้ตีปิ้วปิ้วปิ้วปุ๊บเรียบร้อยนะครับ ตายแล้วหนึ่งตัว ตัวต่อไปนะครับ ฆ่าน้องฆ่าตัวฮิวก่อนเลยนะครับ ตัวฮิวแรงมาก แรงไหมไม่รู้ <laughs> แต่ควรฆ่าก่อน แต่ทีมเรายังยืนอยู่ได้เห็นปะ อีกฝ่ายเริ่มตายทีละตัวแต่ทีมเรายังยืนอยู่ได้ อืม คุจิระเราก็ buff อย่างเดียว อ่า buff แล้ว พอแล้วตอนนี้ผมจะพอแล้ว รู้สึกว่าทีมเรายืนอยู่นะ ผมก็จะ ใช้คุจิระแบบเป็นตีธรรมดาแล้วกันนะ เอาไว้ตีแจมเพื่อนนะครับ โอเค ปึ๊บ เห็นปะ แล้วก็ปล่อยน้องไก่ตีเก็บ stack ใหม่ นี่ช่วยแจม สามหมื่นแน่ ถือว่าแรงมากเลยนะ ใส่พูดเงานะครับ หรือจะใส่แบบพวกเจาะเกาะอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ แล้วแต่คนชอบ กระดูกขาวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คุจิระแล้วแต่คนเล่นเลย
私がいる。
โอ้โห
虹が出るまでもう少し。
แต่ไอตัวนี้มันตัดเลือดอะ
触らないで。忘れない。
อืม มันตัดเลือดอะ
吸い尽くしたい。
มันตัดเลือดเรา เราต้องไป save ฮิโยริโบก่อน
私がいる。虹が出るまでもう少し。
ไม่นั่นเดี๋ยวตายนะครับ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะ
これが私の怒り。
โอ้โห ฮิโยริโบ
諦めたくないのに。
ตายแล้ว ไม่ทันนะฮะ เราโดนตัดเลือดบ่อยเกินไป
一撃で決める気だよ。うん、集中して。触らないで。
จะอยู่ไหม อุ้ย โอ้โห แรงมากเลยอะ แรงมากนะครับ ผมต้องเปิด skill น้องเกาะ น้องกล่องนะฮะ เอาไว้ save เลือด แล้วก็เปิด skill คุจิระด้วย
羽の刃。
จะได้มีโล่ป้องกันนะครับ ปิ้ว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  เรียบร้อยหนึ่งตัวนะครับ
手加減
ได้เวลา
ないのね。
ได้เวลาฆ่า ฆ่าแวมก่อน เพราะแวมแรงมาก
大丈夫。
ปึ๊บ
私が仕返ししてあげるから。
น้องกล่อง save อืม skill น้องกล่องเนี่ยจะอยู่ประมาณ turn turn หนึ่งนะ turn หรือสอง turn นั่นแหละ save ตีปุ๊บปิ้ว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  ตายไหม ไม่ตาย โหน้องแวมอึดจัง อึดเกินไปเปล่า แต่เรามีโล่นะ ปึ๊บ เห็นปะ เรียบร้อยนะครับ อืม ไม่ต้องมีเลือดก็ได้ แต่มีโล่ <laughs> ดูดิ ดูโล่ดิ
毒に蝕まれる気分はどう？
โดแถบฟ้าๆข้างล่างเลือดอะ คือแบบ
触らないで。
โล่มันสูงอะ มันเยอะเกินอะ ดูดิ ต่อไปก็ฆ่าน้องชินต่อ ปิ้ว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  เรียบร้อยนะครับ เนี่ยขนาดทีมเราพังนะเนี่ย นะครับ ไอเราก็พลาดไปนิดนึงนะครับ แต่หลักก็คือสู้ได้นะ ถ้าเกิดเอาเซเมเอาโล่มาเนี่ย เราก็จะกัน damage ได้เยอะเลยนะครับ กันบาง skill ได้ ปึ๊บ เกือบตายเห็นไหม เรียบร้อยนะครับ อันนี้ด้านสิบนะเนี่ย ดู chill นะครับ ดู chill แต่ว่าใช้เวลาตีนานนิดนึง อันนี้คือสำหรับผู้เล่นใหม่ที่มิตามะไม่โหดมาก และอยากได้ทีมที่ค่อนข้างจะมั่นใจนะครับ ก็จะเล่นทีมแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีมนึงนะ ที่แบบเฮ้ยพี่ผมไม่มีทุกตัวเลยอะ ไม่มีบางตัวเนี่ยครับ เราสามารถเล่นทีมตัว R ข้างบนได้นะทีมนี้นะครับ เพราะว่าทีมเนี้ยคือตำแหน่งผมจะวางไว้ทับกันเลยนะ ก็คือแบบตัว ตัวแรกเนี่ยน้องโดโจน้องนกเหลืองเนี่ยเอามาแทนตัวฮิวได้นะครับ แล้วก็น้องปลาเนี่ยเอามาแจกโล่นะครับ แล้วก็น้องหอยเนี่ยเอาไว้กันได้นะนะครับ อันนี้คือตัวระดับ R นะ แต่ผมไม่ได้ปั้นไง เดี๋ยวไว้ เดี๋ยวไว้ปั้นจะมาเททีมให้ดูเนาะ ตัวฮิวที่ดีที่สุดนะ ก็คือน้องนกเหลืองเลยนะครับ โอกุนะ ตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้เลยนะครับ พยายามอัพแบบ skill เต็มนะตัวเนี้ย skill เต็ม เพราะว่า skill น้อง heal แรงมากนะ heal ตามเลือดนะครับ ใส่เลือดเยอะๆนะฮะ แล้วก็ทำสักประมาณห้าดาวหกดาวนะครับ ก็ฮิวแรงแล้ว ฮิวเป็นหมื่นเลยนะนะครับ แต่ใช้ลูกไฟน้อยมาก นี่คือจุด จุดดีเลย จุดเด่นเลยนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปเนี่ยจะเป็นน้อง น้องโค้ย น้องโค้ย น้องโคยจะเป็นน้องนางเงือก ตัวนี้จะเป็นคอยที่คอยแจกแบบ แจกโล่ให้เพื่อนนะครับ แบบเฮ้ยแบบเราจะใช้ก็ต่อเมื่อแบบเฮ้ยทีมใกล้ตายแล้วอย่างเงี้ยแบบ เลือดลดแต่ฮิวไม่ทันอะไรเงี้ยก็แจกโล่แทนเอาเอาโล่มากันแทนเลือดก็ได้ น้องโคยอยู่ไหนเอ่ย นี่น้องโคยนะครับ น้องโคย อ่า ลืมใส่ skin ให้น้องนะครับ นี่ รู้สึกจะเป็น skill นี้หรือเปล่า อันนี้จะเป็น อ๋อ skill skill นี้นะครับ skill ที่สองแจกโล่นะครับ แจกโล่เท่าไหร่อ่ะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของเลือดก็ถือเยอะนะ แจกโล่เยอะอยู่นะครับ เอาไว้แจกไม่ต้องไม่ต้องแจกโล่ทุกตาก็ได้ดูจำนวนไฟด้วยนะครับ แล้วก็ซาจิกิวาราชินะครับ ก็คือตัวนี้ นี่ตัวลูกไฟตัวนี้ ตัวนี้นะฮะ เอาไว้ใช้ skill สามเนี่ย นะครับ คอย buff ลูกไฟให้เพื่อนนะครับ ส่วนตัว heal ก็มีโดโจอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าเอ้ยทีมยืนไม่อยู่เลยพี่ มีสามตัวนี้แล้วทีมยืนไม่อยู่นะครับ เอาน้องหอยไป นี่น้องหอย ปั้นตัวนี้มาเพิ่มนะครับ หาง่ายๆนะ เนี่ยสักพักนึงเนี่ย ทุกคนเล่นคอนเทนต์แบบฟาร์มมิตามะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย พอเสร็จแล้วเนี่ยก็มาปั้นทีมพวกนี้เก็บเก็บด่านข่าวลับหาของกันได้นะครับ ผู้เล่นใหม่ นี่นะครับตัวนี้ เพราะว่า skill ของน้องเนี่ย อันนี้สามารถลิงก์ลิงก์เพื่อนทุกคนไว้สอง turn นะครับ แล้วก็แชร์ damage กันได้ แล้วก็มี heal เล็กน้อยนะ ค่อนข้างจะดีนะครับ ใส่ speed สูงสุดเลยนะตัวเนี้ย ใส่เป็นตัว speed นำแล้วก็เน้นเลือดนะครับ ช่องสองเป็น speed แล้วก็สี่กับหกเป็นเลือดได้เลยนะครับ เออใส่เป็นวาลีก็ได้นะมิตามะเป็นสายวาลีเอาไว้แบบเปิดมาปุ๊บแจกโล่อะไรเงี้ยนะครับ ก็ได้หรือว่าจะใส่ตัวอื่นก็ได้แล้วแต่นะ แล้วก็ตัวสุดท้ายจะเป็นตัว damage นะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีตัว damage เป็นตัว เอส อาร์ นะ ก็มีหลายตัวแนะนำนะครับ แต่สำหรับผมก็เป็นน้อง นี่ก็ได้น้องผีดิบนะครับ น้องสาวผีดิบ นี่น้องสาวผีดิบนะครับ เป็นตัวนี้ก็เล่นได้นะใส่มิตามะเหมือนน้องไก่เลยแต่ว่าน้องไก่จะโหดกว่านะครับ เพราะว่าเป็น เอส อาร์ ด้วยแล้วก็ตีหลายทีด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าแบบไม่ชอบตัวนี้นะครับ ไม่ชอบตีธรรมดาที่ให้เอาตัวนี้มาเพราะว่าน้องค่อนข้างจะตีแรงนะ แล้วก็ มีตายเกิดนะครับ ถ้าหากว่าน้องน้องผีดิบอ่าน้องหมายังอยู่ พอน้องตายก็จะเกิดขึ้นมาได้นะครับ ก็ save ได้อีกอีกจุดหนึ่งด้วย และแต่ว่า damage น้องก็อาจจะแบบ ไม่นี่มาก แล้วก็น้องเป็นตัวที่ไม่ต้องใช้ skill เยอะ <coughs> ไม่ต้องใช้ไฟเยอะนะครับ ก็จะสามารถเลี้ยงไฟทีมได้ง่ายทำให้ตัวตัวถึกตัว support เนี่ยใช้ skill ได้เต็มที่ นะฮะ แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบเอ้ยพี่ ผมแบบไม่มีตัวแรงๆเลยอ่ะก็เอาเป็นตัว damage ไปก็ได้นะ ตัวเนี้ย ตัวอื่นก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าใครมี damage ตัวอื่นที่ดีกว่านะครับ หรือว่าไฟพออะไรเงี้ย เล่นเป็นตัวนี้ก็ได้นะ หมากระบอกเนี่ยนะครับ ก็ใช้ใช้ skill ตี โอ้โอ้โอ้กระตุกนิดนึงนะทุกคน เนี่ยใช้ skill ตีค่อนข้างจะแรงนะสองร้อยหกสิบหกเปอร์เซ็นต์เนี่ย แต่ว่าใช้ skill สองไฟนะ นะครับ ใส่เป็นพูดเงาหรือว่าเจาะเกาะอะไรเงี้ย ทำคีย์ร้อยเนี่ยแล้วก็ตีก็เล่นได้นะครับ หรือใครจะแบบเอ้ยอยากได้เป้าหมู่อะไรเงี้ยแบบอยากตีหมู่ก็เล่นได้แล้วแต่คนชอบนะ แต่เป้าเดี่ยวมันจะแรงกว่าจะเก็บทีละตัวดีกว่านะค่อนข้างจะคุ้มนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับทีมที่แนะนำเบื้องต้นนะสำหรับผู้เล่นใหม่ แบบใหม่ๆ แบบไม่ค่อยมีตัวไม่ค่อยมีตัวปั้น ก็ปั้นระดับทีม R อย่างเงี้ยมาไว้เล่นได้นะครับ ถามว่ามันมีโอกาสชนะไหมก็ค่อนข้างเยอะ ผมการันตีประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลย ถ้าหากว่ามิตามะมีค่อนข้างจะประมาณนึงเนี่ยนะครับ ปั้นทีมพวกนี้มันจะคอยใช้ skill แบบ save กันเองนะครับ แล้วก็ให้ damage เป็นตัวหนึ่งเป็นตัวแบกเอาไว้แบบค่อยๆต่อต่อต่อ ไปเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเจอทีมที่แบบฮิวขึ้นสู้ หรือว่า damage แรงเกินไปก็เปลี่ยนเปลี่ยนด่านตีไปก่อนนะครับ แล้วก็หาทางแก้เอา นะครับ ค่อยมา save ทีหลังเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็มาแนะนำประมาณนี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวไว้ คอนเทนต์หน้าเจอกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ